นานเท่าไรนานและเก่เรื่องเก่าที่เคยยุดเอาไวไ้อยวใ,ใจเรความรม้วันวงความฝันเคยตง คร,ครับชื่ออะไรครับทำใจดีๆไว้ครับชื่อฝนค่ะชื่อฝนชื่อจริงนามสกุลครับชื่อฝนวารณีจันทราสิริรังสีค่ะอายุเท่าไหร่แนะคะอายุ20ค่ะพี่แทบจะถลาไปก่อนดูตอนนี้ถ้าทำได้ีส้นสูงมากเข่าไม่ดีด้วยฝนพร้อมที่อยู่ทีมพี่แล้วใช่ไหมแม เดี๋ยวเขายังไม่ได้พูดเลยตาคอมเมนตเลยฉันตาคอมเมนเลยสวัสดีครับกระต่ายน้อยอุ้ยสวัสดีค่ะเสียงไพเราะมากเลยขอบคุณมากค่ะลอยมาเลยผมนี่ลอยหมุนมาเลยเมื่อกี้ปกติร้องเพลงที่ไหนอะไรยังไงช่วยเล่าให้หน่อยปกติเรียนที่เชียงใหม่ค่ะที่มอชอแล้วก็มีโอกาสได้ร้องเพลงตามร้านกลางคืนค่ะ สายพี่เลยพี่ร้องเพลงกลางคืนมาก่อนพี่รู้เลยว่าเียงอย่างนี้แหละเกลางคืนเขาคงอยากร้องเพลงกลางวันมั้งแหละจ้องตาอยู่ชิ้นช่องเราใช้จ้องเหรอชิ้นช่องอยากได้ว่าชั้นช่องเรื่องเอาว่าจะดังอยู่ที่นี่หรือจะกลับไปร้องเพลงกลางคืนเหมือนเดิมโอ้โห ใช่ไหมคะเอาที่เลือกมาจากบ้านเลือกที่เลือกมาจากบ้านเนี่ยใช่เลือกใครเลือกพี่โจค่ะออ๋แล้วเลือกตอนนี้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็เลือกพี่โจค่ะไอ้ร้อมากอะเสียงไอรล้อมากอะเดินครับน้องเลือกถูกแล้ว Olha o que